แม่น้องจอยเป็นลมหมดสติ พูดทั้งน้ำตา เผย ผู้ต้องสงสัย ฝังร่างลูกสาวหมกสวนมะม่วง หลังเกิดเรื่องสองวันนี้ หายไปอย่างไร้ร่องรอย จากกรณีประกาศคนหาย โดยญาติระบุว่า น้องชื่อนางสาววรรณิดา บุญเนตร ชื่อเล่นจอย อายุ ยี่สิบห้า ปี ได้หายออกจากบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หก หมู่เก้า ตำบลบ้านพราน อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา ของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากมีผู้ใดพบเจอน้อง ช่วยติดต่อด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรแสวงหา อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง ได้รับแจ้งพบศพผู้เสียชีวิต ถูกฝังอยู่ในร่องสวนมะนาว หมู่ที่เก้า ตำบลบ้านพราน อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง หลังได้รับแจ้ง จึงประสานเจ้าหน้าที่ มูลนิธิร่วมกตัญญู จุดแสวงหา เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน และแพทย์จากโรงพยาบาลแสวงหา รุดไปยังที่เกิดเหตุ โดยในที่เกิดเหตุเป็นร่องน้ำ ด้านหลังสวนมะนาวของนายดนัยศักดิ์ ช่างบรรจง อายุ หกสิบห้า ปี พบร่างของหญิงสาวใส่เสื้อสีขาว กางเกงขาสั้น ถูกมัดด้วยผ้าพลาสติกสีดำ ฝังไว้ในร่องน้ำ ทางเจ้าหน้าที่จึงนำร่างขึ้นมาเพื่อชันสูตรพลิกศพ เบื้องต้นพบรอยแดงที่คอและบริเวณใบหน้า ด้านซ้ายมีร่องรอยคล้ายถูกกระแทก ซึ่งขณะที่พบศพมีญาติของนางสาววนิดาบุญเนตร หรือจอยอายุ ยี่สิบหก ปี สาวโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่มีบ้านอยู่ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุ และหายตัวไป ก่อนมารอดู และเมื่อนำศพขึ้นมา นางบุญชูบุญเนตร อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นมารดาถึงกับร้องไห้โฮ เนื่องจากจำได้ว่าเป็นบุตรสาวของตนเอง ก่อนที่จะเป็นลมหมดสติ ทางเจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแสวงหา ขณะที่บริเวณด้านหน้าสวน ซึ่งเป็นห้องพักของคนงานเฝ้าสวน มีร่องรอยลักษณะ เหมือนมีการนั่งดื่มเบียร์กัน ที่บริเวณด้านหน้า มีขวดเบียร์ตกอยู่สองขวด และพบจอบที่คาดว่าใช้ในการขุดฝังศพ ทางเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน นายดนัยศักดิ์ช่างบรรจง เจ้าของสวนเปิดเผยว่า เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ตนเองเข้ามาดูสวนมะนาว เมื่อเดินเข้าไปด้านใน เห็นในร่องน้ำ มีผ้ามันสีเหลืองลอยอยู่เต็มร่องน้ำ มีลักษณะคล้ายดินถูกขุดปิดไว้ จึงรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ให้เข้ามาตรวจสอบ โดยใช้ไม้เขี่ยดู ก็พบว่า มีศพซุกฝัง จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบ ขณะที่น้องสาวผู้เสียชีวิตบอกว่า พี่สาวของตนหายไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยหลังจากติดต่อกันไม่ได้ ก็เดินทางไปหานายกอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สามีของน้องจอย ซึ่งนายกก็บอกว่า มีเพื่อนของน้องจอยขับรถเก๋งสีดำมารับ ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา และติดต่อกันไม่ได้เลย ด้านมารดาของน้องระบุว่า มั่นใจว่านายก สามีของผู้ตาย เป็นคนทำลูกของตน เนื่องจากผู้ตายเคยมาเปรยๆให้ฟังว่า นายกไม่ทำงานทำการ จึงอยากจะเลิก ซึ่งทำให้นายกทราบเรื่อง และโกรธถึงขนาดเคยทำร้ายร่างกายกัน ขณะที่ขับรถไปส่งที่ทำงานมาแล้ว ไม่น่าจะเป็นคนอื่นที่ทำร้ายแน่นอน ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามตัวมาสอบสวน เบื้องต้นพบว่านายกพร้อมด้วยพ่อของนายก ซึ่งเป็นคนงานเฝ้าสวนมะนาวดังกล่าว หายตัวไป หลังมีคนพบศพ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นในเรื่องดังกล่าว และเตรียมเรียกพยานมาสอบสวน เพื่อหาผู้ก่อเหตุในครั้งนี้